โรงเรียนบ้านมหาเจริญ ตั้งอยู่เลขที่ สามแปดเก้า หมู่หนึ่ง ตำบลทุ่งมหาเจริญ อำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว มีเนื้อที่ทั้งหมด สามสิบ ไร่ สองงาน ห้าสิบ ตารางวา เป็นโรงเรียนในฝัน โรงเรียนต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนดีประจำตำบล ในตำบลทุ่งมหาเจริญมี ยี่สิบแปด หมู่บ้าน สำหรับเขตพื้นที่บริการของโรงเรียน จำนวน เจ็ด หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่หนึ่ง หมู่สิบเอ็ด หมู่สิบสอง หมู่สิบสาม หมู่สิบเจ็ด หมู่ยี่สิบสอง และหมู่ยี่สิบสี่ ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น เก้าร้อยสิบสี่ คน มีบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สี่สิบสาม ราย เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมวัยปีที่สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จำนวน สามสิบ ห้องเรียน ระดับประถมวัย จำนวน หก ห้องเรียน ระดับประถมศึกษา จำนวน สิบแปด ห้องเรียน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน หก ห้องเรียน บริหารงานโดย นายทวีศักดิ์พึ่งบัว ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านมหาเจริญ และนายอลงกรณ์จงรัก รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านมหาเจริญ โรงเรียนบ้านมหาเจริญ น้อมนำศาสตร์พระราชา ในหลวงรัชกาลที่เก้า เกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการจัดกิจกรรมเรียนรู้ ทักษะอาชีพ และน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน การพัฒนาทักษะอาชีพนักเรียนของโรงเรียนบ้านมหาเจริญ ตามโครงการพัฒนาทักษะอาชีพทุกช่วงวัย ระดับชั้นอนุบาล มีการจัดกิจกรรม หนูน้อยรักผักสวนครัว ช่วงชั้นที่หนึ่ง ประถมศึกษาที่หนึ่งถึงสาม ไม้ดอกไม้ประดับ พืชผักสวนครัว เพิ่มรายได้ให้เรา ช่วงชั้นที่สอง ประถมศึกษาปีที่สี่ถึงหก การถนอมอาหารในครัวเรือน และช่วงชั้นที่สาม มัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม อาชีพวัยใส ทำกินได้ ทำขายได้เงิน การจัดกิจกรรมในโครงการนี้มีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความสามารถด้านอาชีพขั้นพื้นฐาน สอง เพื่อให้นักเรียนได้รับการฝึกฝนประสบการณ์ตรงจากการฝึกอาชีพ สาม เพื่อให้นักเรียนมองเห็นแนวทางในการนำไปประกอบอาชีพ สี่ เพื่อให้นักเรียนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์และมีรายได้ ห้า เพื่อให้นักเรียนมองเห็นคุณค่าและมีเจตคติที่ดีต่ออาชีพ ด้วยความรัก ขยันในอาชีพ พร้อมนำไปพัฒนาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ทางโรงเรียนบ้านมหาเจริญมีการดำเนินโครงการดังนี้ หนึ่ง สำรวจความต้องการเกี่ยวกับทักษะอาชีพในแต่ละช่วงวัย สอง สอบถามความคิดเห็นผู้ปกครองเกี่ยวกับทักษะอาชีพในแต่ละช่วงวัย สาม สำรวจความต้องการของเด็กเกี่ยวกับทักษะอาชีพในแต่ละช่วงวัย สี่ นักเรียนและผู้ปกครองรับวัสดุอุปกรณ์เกี่ยวกับทักษะอาชีพเพื่อฝึกปฏิบัติที่บ้านและที่โรงเรียน ห้า นักเรียนและผู้ปกครองรายงานการจัดกิจกรรมโดยส่งผ่านกลุ่มไลน์ของห้องเรียนในแต่ละระดับชั้น ทางโรงเรียนบ้านมหาเจริญมีการกำกับติดตามโดย หนึ่ง ครูกำกับติดตามให้คำปรึกษาตลอดระยะเวลาการดำเนินกิจกรรม สอง ครูประจำชั้น ครูประจำวิชา รายงานผลการจัดกิจกรรมให้ผู้บังคับบัญชาทราบ สาม การประเมินผลการจัดกิจกรรม มีการประเมินผลการจัดกิจกรรมเด็กรายบุคคล สี่ สรุปผลการประเมินและการจัดกิจกรรมทักษะอาชีพแต่ละช่วงวัย ห้า วัดและประเมินผลความพึงพอใจของการจัดกิจกรรมทักษะอาชีพแต่ละช่วงวัย ผลของการดำเนินงาน นักเรียนร้อยละแปดสิบห้า มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้ทักษะอาชีพแต่ละช่วงวัย โรงเรียนมีเครือข่ายความร่วมมือกับผู้ปกครอง ในการจัดการศึกษาเพื่อเสริมประสบการณ์ทักษะอาชีพแต่ละช่วงวัย กิจกรรมพัฒนาทักษะอาชีพนักเรียนของโรงเรียนบ้านมหาเจริญมีดังนี้ ระดับชั้นอนุบาล หนูน้อยรักผักสวนครัว ระดับประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม ไม้ดอกไม้ประดับ พืชผักสวนครัวเพิ่มรายได้ให้เรา ระดับประถมศึกษาปีที่สี่ถึงหก การถนอมอาหารในครัวเรือน ระดับมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม อาชีพวัยใส ทำกินได้ ทำขายได้เงิน
นะอ้าวห้าสี่สามสอง
วันนี้ พวกเรา นักเรียนโรงเรียนบ้านมหาเจริญ กลุ่มที่หนึ่งหมู่ที่หนึ่งตำบลทุ่งมหาเจริญจะมาทำชุดสนามปูนปั้นซึ่งมีอุปกรณ์ดังนี้